เต่าที่อายุเท่ากัน นี่
ไปเร็วจัง
แปดปี แปดปีเมืองนอก ลงแปดแปดปีเมืองไทยเฮ้ย
เร็วมาก <laughs> ใครว่าเต่าช้า
ใครว่าเต่าช้า นะครับ เออ เหนื่อย สวัสดีครับผมนนท์ไปริเปิดครับวันนี้เราจะมาเลี้ยงเต่ายักษ์หนึ่งวัน แฮ่บอกเลยครับเราได้มีโอกาสนะครับผมวันนี้ก็จะมาดูแลเต่ายักษ์ทั้งหมดเลยนะครับบอกเลยว่าวันนี้ เหนื่อยแน่นอนนะครับอาจจะมีเสียงนู่นนี่นั่นมั่งเพราะว่ากำลังจะสร้างบ้านนะครับมาเรามาดูกันสำหรับเต่าที่ทุกท่านได้เห็นนี่บอกเลยว่ามันเป็นเต่ายักษ์อัลดาบ้าสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับจริงๆเอาอัลดาบ้ากับกาลาปากอสเนี่ยมันสูสีกันเลยนะอันดับหนึ่งอันดับสองคิดดูใหญ่ขนาดเนี้ย คืออันดับสองแล้วคิดดูถ้าอันดับหนึ่งจะขนาดไหนนะครับแต่จริงๆเขาบอกว่ามันยังกินไม่ลงนะครับบางคนก็บอกว่า กาลาปากอสอันดับหนึ่ง อัลดาบ้าอันดับสองนะครับแต่จริงๆพี่นนท์คิดว่าเลยว่าตัวใหญ่ๆเนี่ยพอๆกันเนี่ยมาดูคือเต่าไซส์ขนาดนี้นะครับ ห้าสิบปี up ตัวนี้ก็ใหญ่ นะครับใหญ่มากๆวิธีการดูผู้เมียนะครับ ของเต่าอัลดาบ้า คือเนี่ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยคือตัวผู้ตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมียนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยส่วนตัวเมียจะเป็นตัวที่ เล็กกว่าประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่นนท์พามาดูตัวเมียอันนี้เป็นตัวเมียที่ใหญ่มากนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเมียที่ใหญ่ๆตัวเมียจะก็จะกระดองข้างบนเรียบๆป้านๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ เป็นแบบอย่างนี้เนี่ยเพศเมียนะครับ เนี่ยเนี่ยตัวเมีย ตัวเมีย ซึ่งถ้าใคร อยากได้มหึมาหาตัวผู้นะครับ แต่ถ้าใครเพาะพันธุ์ก็ต้องคงจะต้องจับเป็นคู่กันอยู่ดีนะครับผมตัวผู้นะครับ ตัวผู้ที่ท้องเนี่ยจะเว้าเลยเว้าแบบ โหนี่เนี่ยเนี่ยลึกลึกเข้าไปอย่างนี้เลยนะ ลึกเข้าไปเกือบเกือบครึ่งตัวเลยอาจจะประมาณหนึ่งในสี่ของตัวนะครับเวลาลุงเต่าเขาหดขาเขาก็จะเอาตัวลงไปข้างล่างแล้วเราก็สามารถนั่งได้จริงๆก็เหมือนเก้าอี้นะ แล้วก็วิธีทำให้แบบคุณปู่เขาเคิร์มอะไรประมาณนี้เนี่ยก็จะแบบเนี่ย โหใช่ไหม เคิร์มนะ เขาชอบให้แบบลูบคอนะครับ เขาคิดให้ลูบคอนะครับผมอย่าคิดเป็นอื่นใดนะครับเนี่ยได้กระดองหนามากนะเป็นหลักนิ้วๆนะครับจริงๆพวกนี้อนุญาตให้พอเลี้ยงได้ แล้วก็เลี้ยงได้นะครับจริงๆใครอยากได้นะก็สามารถที่ไปหาพวก ลูกเต่าตัวน้อยๆเนี่ยเอามาเลี้ยงได้นะครับตัวขนาดนี้ก็แค่ประมาณ ห้าหกสิบ ปีเองนะครับ เนี่ยเขาจะชนกัน เขาก็จะดันนะครับ
ต้องมีใบไหม
ไม่ต้องมีใบเลย เลี้ยงได้สบายๆนะครับ ไม่ต้องมีใบเลยแล้วก็อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่นนท์ก็จะทำงานไปด้วย แล้วก็พูดคุยไปด้วยนะครับก็จะคงจะต้องมีเดี๋ยวให้อาหารอาบน้ำแล้วก็เราต้องมาลงแว็กกันด้วยนั่นนะลงวัสลีนนะครับลงทำไมลงให้มันสวยงามนะครับเดี๋ยวขอเป็นกางเกงขาสั้นแล้วกัน เปลี่ยนก่อนนั่นนะ เออเอออออนี่ เก่งยังดีเก่งของเรานี่แฮมแฮม มาขาสั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเปียกน้ำนะวันนี้คือขั้นแรก ให้อาหารก่อน ให้อาหารก่อนเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยพาน้องอาบน้ำทีหลังนะครับ จริงๆผักพวกนี้นะเราได้กันมาทุกๆวันนะครับมันเป็นผักสดสะอาดผักห้างที่ส่งพวกห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปนะครับนี่คือให้วันต่อวันนะครับผักสดมาก คือ เต่าจะงับแล้วเต่าจะงับแล้วนะครับ อาสิอาสิ
เจ๊รู้นะคะ ว่าของดีใครๆก็อยากจะกิน
มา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 กินกินกินอันนี้คือนี่ผักสดมากนะ เนี่ยผักแบบผักส่งห้างอ่ะแล้วก็คือแบบที่เขาลอกออกปอกออกนะครับ ก็สามารถให้น้องกินได้หรือว่าเป็นพวกหญ้านะครับ หญ้าขนนะครับหญ้าขน นี่มากันแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูนะ ฮะ สวยงามนะครับ ผักเอาจริงผักโคตรดีอ่ะ ผักโคตรดีกับที่มนที่พี่นนท์กินอีก แล้วก็ในกรณีถ้าสมมุติว่า เรา อยากจะนะครับ สะดวกสบายนะ ไม่มีเวลาไปหาผักอาหารเม็ด หนึ่งในนั้นคืออาหารเม็ดนะครับมาเดี๋ยวพี่นนท์พาไปดูนะครับอาหารเม็ดมีเต่าเยอะขนาดนี้ให้อาหารแค่ไหน ผัก ยี่สิบถึงสามสิบ โลวันหนึ่งเบาๆจิ๊บๆอาหาร วันละกระสอบ จิ๊บๆนะครับ นี่อันนี้เป็นอาหารแบบว่า พรีเมียมเลยนะครับทีบาลานซ์นะครับเทลงไปเลย <coughs> ไม่เคยแช่อาหารเต่าเยอะขนาดนี้ในชีวิตปกติที่บ้านนะให้แค่ไหนนี่ แห้งๆก็กินได้นะแต่คือถ้านิ่มๆเขาจะกินง่ายพอแช่เสร็จปั๊บเนี่ยมันเปียกแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆซึมไปเองนะครับอ่าเดี๋ยวล็อตแรกไปก่อนนะครับมา ใครอยากกินอาหารที่บาลานซ์มาเลย เฮ้ยนิ่มแล้วอ่ะดีอ่ะ นิ่ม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  ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะชุดนี้เดี๋ยววางไว้ตรงนู้นก่อนเดี๋ยวเราไปเอา อาหารชุดชุดอีกชุดหนึ่งชุดนั้นนะครับจมูกเขาดีนะเขารู้จริงๆอ่ะนอกจากจมูกดีเขาจะรู้พฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมของพวกเรานี่แหละคือพฤติกรรมช่วงที่แบบเราจะให้อาหาร เราหั่นผักอะไรประมาณนี้เขาจะรู้เฮ้ยพฤติกรรมแบบนี้เราจะได้กินแล้วนะอะไรประมาณนี้ ตัวเล็กตัวน้อย สามารถกินได้หมดมาทางนี้ลูก มามาเฮ้ยเหลียวเลย เหลียวทุกตัว เหลียวเหลียวเหลียว เป็นเม็ดที่กำลังดีนะเต่าเล็กกินได้เต่าใหญ่กินได้นะครับ อันนี้เต่า เต่าดาวนะครับดาวอะไร
อินเดีย
ดาวอินเดียนะครับดาวอินเดียหรือดาวพม่า
เออ ดาวพม่า
ดาวพม่าสวยนะ ก็ยังสวยนะ
กี่ปีตัวเนี้ย
ตัวนี้ต้องมีประมาณ
คาดว่า
หกเจ็ดปีแปดปีอยู่ประมาณนี้
อืมจะใหญ่ได้เท่าไหน
ก็สวยนะ ก็จะใหญ่ได้อีกนะ
เหรอ
ใหญ่อีกแต่ก็ใหญ่ใหญ่ไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่มีตังค์ซื้อเรดิต้าซื้อนี่ไปก่อน
อืม
ลูกก็ยังตัวหลักพัน นะครับ เนี่ย สวย สวยเดี๋ยวเราจะมีวิธีเราจะมีชั่งน้ำหนักนะครับ ชั่งน้ำหนักว่า เต่าแต่ละชนิดไซส์เท่ากันเนี่ยอันไหนหนักกว่าอ่าอันไหนหนักกว่านะครับนี่ red foot ใหญ่ยาวมากสิบห้านิ้วเนี่ย ยาวจริง red foot จะเป็นเต่าที่น่ารักนะ บอกเลยใคร <coughs> ใครอ้วนๆเนี่ยนะ มาทำงานอย่างเงี้ยแค่สักเดือนสองเดือนผอม บอกเลย ของพี่นนท์เคยนะตอนนั้นเลี้ยงกระต่ายประมาณยี่สิบสามสิบตัวแล้วต้องเกี่ยวหญ้า หุ่นดีเลย เออ หุ่นดีเลยตอนแรกเราก็ไม่รู้นะเออเราก็ไม่รู้หรอกว่า เราผอม พอดีแบบว่ามีแบบสาวๆมากอดเอวแล้วเฮ้ยพี่ผู้นี้พี่นนท์ผอมไปหรือเปล่าเอ้ยนะประมาณนี้ไม่สนใจเลยครับว่าคนอื่นจะต้องได้กินนะ นี่ดูดิ น่าสงสารนะ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปดมตูดพี่ยักษ์อยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดึงหน่อยโอ้ย นี่ เราจะช่วยให้เจ้าได้กิน โอเค อ้าว เข้าสู่ช่วงโฆษณาสักครู่เดียวนะครับผมแน่วันนี้พี่นนท์มีเต่าญี่ปุ่นมาจำหน่ายแล้วนะครับเต่าญี่ปุ่นน้อยๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัตว์ exotic นะครับที่เริ่มเลี้ยงนะครับอ่าสำหรับเอามาเริ่มเลี้ยงนะตัวนี้นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพร้อมส่งทั่วประเทศโอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับโอ้โหใครต้องการนะครับมาเลยครับสั่งได้เลยที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านหน้านี้นะครับผมจะส่งทั่วประเทศนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันน้องเต่ารออยู่นะจ๊ะ เปิดน้ำก่อนถ่ายน้ำนะครับคืออ่างน้ำของเราเนี่ย มันเป็นอ่างน้ำที่แบบว่าเอาไว้ดักทรายเพราะอะไร พวกปู่ปู่ย่าๆเขาเดินไปเดินมาอยู่บนทรายนะครับแล้วก็ลงมาซึ่งในนี้มันต้องมีทรายอยู่แล้ววิธีการทำถังดักทรายยังไงมาดูนะครับทุกท่าน ใครเลี้ยงตัวอะไรก็ช่างที่ไม่ใช่เต่าแล้วก็คาปิบาร่าที่แบบว่ามันต้องต้องมีดินมีอะไรอย่างเงี้ย พยายามทำท่อให้ใหญ่ หนึ่งเจาะรูท่อนะครับเจาะรูท่อเพื่อให้น้ำล้นลงไปได้ แล้วก็ถ้าสมมติอยู่ในหมู่บ้าน อยู่ในที่ไหนก็ช่าง เวลาเราเปิดเนี่ยทรายมันจะต้องลงไปด้วยถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีถังดักทรายนี่มาดู ถังดักทรายของเรานะครับ ถังดักทรายของเราก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ให้ดู ออกมาปึ้งทรายจะลงข้างล่างไอ้ข้างบนเนี่ยคือแบบว่าพวกที่แบบเราเอาทรายข้างล่างเนี่ยขุดขึ้นมา แล้วพอเวลามันล้นมันก็ล้นมาฝั่งนี้ก็อาจอาจจะมีทรายอีก ขุดขึ้นมา ล้นไปฝั่งนู้นอาจจะมีทรายอีกขุดขึ้นมาสุดท้ายท่อข้างบนก็จะทำเป็นท่อสูงๆเพื่อที่ที่แบบว่าให้น้ำที่อยู่ข้างชั้นบนที่ไม่มีทรายไหลออกไปข้างนอกเนี่ยอันนี้แนะนำเลยนะครับใครอยากทำอย่างนี้เยี่ยมเนี่ยมีการทำท่อน้ำนะเวลาฝนตกเสร็จน้ำไหลผ่านนะครับ เนี่ยล้างคอกเต่านะ ช่วงตัวไหนอยากกินก็กินไปนะครับ อยากกินก็กินไป แหมอากาศร้อนๆอย่างนี้นะ มันน่าซะจริงนะ มันน่าที่แบบว่ามาอาบน้ำกับน้องนะครับ เนี่ยดูเดี๋ยวมันปีนกันไปปีนกันมาคือแบบข้างบนนี่ เละเทะไปหมดเลยนะครับ พอเวลาเราอาบน้ำอย่างนี้เสร็จนะ อาบน้ำน้องๆอย่างนี้เสร็จอะการที่เราจะให้เต่าสวยงามสำหรับเต่าที่ไปโชว์หรือว่าตามร้านค้าเต่าอะเดี๋ยวบางคนก็จะอาจจะแบบเฮ้ยทำไมดูเต่าที่ร้านนะมันสวยจังเงาวับอะไรประมาณนี้ดูเต่าที่พวกเราเลี้ยงกันเนี่ยทำไมตัวแบบด้านๆกันอย่างนี้ มันก็มีวิธีนะมันมีสูตรนะครับนะครับใครเลี้ยงตัวสองตัวหรือใครเลี้ยงเต่าใหญ่เต่ายักษ์นะครับ มีหลังคาให้นะครับ มีหลังคาให้น้องมีร่มให้น้อง มีทรายนะครับเพราะทรายเวลาเขาขี้เขาอะไรมันสามารถเอาไปร่อนได้เปลี่ยนได้ถ้าดินพี่นนท์คิดว่ามันเป็นโคลนเกินไปมันจะสกปรกนะครับแล้วก็มีอ่างน้ำ อ่างน้ำเนี่ยให้แช่แล้วก็ทำระบบอย่างของเราเนี่ยที่ทำเมื่อกี้นี้นะครับให้แช่เสร็จพอเราแช่เสร็จปั๊บเราสามารถเปิดได้ง่ายมากไม่ต้องมาทำรูใหญ่ๆนะไหนๆทำทั้งทีทำรูใหญ่ๆ พอถ้ารูเล็กเนี่ยโอ้โหกว่าน้ำจะหมดเดี๋ยวท่อตันอีกนะครับจริงรูเข้าใหญ่เลยถ้าใครสะดวกมีน้ำบาดาลเนี่ย submerse เนี่ย เปิดมาใหญ่ๆน้ำเต็มเร็วสบายนะครับมามาแล้ว พี่ยักษ์มาแล้วมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาอาบน้ำให้เดี๋ยวมา เฮ้ยอาหารเม็ดหมดก่อน หมดก่อนผักอีก ต้องลองอย่างนี้นะไม่งั้นเขาเหยียบกันหมดอะพวกนี้เดิน เดินกินกันมั่วซั่วเนี่ยอาหารเม็ดหมดแล้วโอ้แสดงว่าหอมอร่อยนะครับ ขออนุญาตลงกลางวงเลยบุฟเฟ่จ้าอ่าโหดูเล็บดิ เฮ้ยวันหลังทาเล็บให้น้องได้ไหม เล็บสวยๆทาเล็บแหม นี่นี่นี่ดูตัวนี้แสดงว่าเคยเออเคยเคยทามาแล้วเคยทามาแล้ว ให้กล้องมาอยู่ใกล้ในแบบนี้ดูเล็บของเห็นไหม เล็บดูเนี่ย นี่คือความเชื่องของเขานะ ขอมือหน่อยขอมือก่อนขอมือก่อน ไม่ยืนขาเดียวเนี่ย เห็นไหม ยืนขาหน้าขาเดียวอยู่เลยนะ แสดงว่าแบบเส้นเอ็นเขาแข็งแรงมากเส้นเนี่ยจับจับเอ็นข้างหลังอะ เอ็นข้างหลังได้แบบอย่างนี้เลยนะ ประมาณนิ้วโป้งเลยเนี่ยเอ็นเนี่ย เอ็นอย่างคนเลย เพลินนะสิ เพลินละสิ ไม่คิดดูอยู่กับสัตว์เลี้ยงจะไม่มีความสุขได้ยังไง นี่ เอ็นไง เคลือบแก้วเคลือบแก้วหน่อยนะครับเคลือบแก้ว ตากล้องรู้จักว่าเคลือบแก้วคืออะไร
ไม่
ไม่รู้จักเคลือบแก้วคือ เป็นศัพท์ของคนแต่งรถที่แบบว่าเอารถไปเคลือบสีเคลือบแก้วมันจะเงาจะมีน้ำยาอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เงาวับเคลือบแก้ว
ใช้อะไรทาได้บ้าง
นอกจากวัสลีนนะครับที่สามารถทาได้ก็จะเป็นพวกน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวอ่ะทาได้นะ คืออย่างน้อยมันเป็นออร์แกนิกไง นะครับมันเป็นออร์แกนิกก็คือมันก็ยังสามารถที่จะแบบไม่เป็นอันตรายเข้าปากได้ไอ้อย่างเงี้ยเข้าปากได้ไหมเข้าปากได้นะเพราะว่าอะไรบางคนเขาทาริมฝีปากนะ
อืม
ทาริมฝีปากแต่ถ้าอะไรที่มันเป็นแบบว่า เอ่ออะไรที่มันเป็นแบบว่าสารเคมีอะไรประมาณนี้พวก น้ำยาทาผิวคนอะไรแบบจริงๆมันทาได้มันทาได้แต่ถ้าเกิดว่าเวลาเราอาบน้ำล้างเนี่ยเดี๋ยวเกิดเข้าปากเข้าปากมันก็จะตกค้างเพราะว่ามันออกแบบมาให้เป็นสำหรับ ใช้ภายนอกนะครับ นี่ถอดรองเท้านี่ถ้าโดนเหยียบเนี่ยบอกเลยว่าเล็บแตกเลยนะ
อยู่ได้นานไม่ได้ทาน
จริงๆอ่ะมันอยู่ที่ว่า ถ้าถ้าเลี้ยงตัวเดียวปูนอย่างเดียวก็อยู่ได้นานนะเพราะว่ามันเป็นน้ำมันอ่ะมันเป็นความชื้นอ่ะ
อืม
พวกนี้มันอยู่ได้นานแต่คือถ้ามันอยู่เนี่ยมันขี่กันไง มันขี่กันชนกันแล้วก็โดน โดนอะไรนะโดนทรายนู่นนี่นั่นนะครับมันก็จะทำให้แบบ หายไวนี่อย่าไปนั่งนะ <laughs> ไม่ได้นะ เงาวับนะครับ เงาวับ
มันงัดกันหงายท้องเลยนะเมื่อกี้ถ้าหงายได้
ใช่ พวกนี้แข็งแรงนะแข็งแรงมากบอกเลยว่าคนเอาไม่อยู่
อืม
คือถ้าดันคนอะไรขึ้นมาเนี่ยเอาไม่อยู่นะ นี่เก่าพวกนี้ไม่ดุนะเออแล้วก็จะมีหลายๆคนถามว่ามันจะดุไหม <coughs> ไม่ดุนะครับ
สวยเลยอะเทียบกันเนี่ย
พวกนี้ไม่ดุนะครับแล้วก็ คือเวลากัดก็จริงๆไม่เข้าอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจที่แบบว่าอยากจะกัดคนอยากจะกัดเราอะไรประมาณนี้นะครับ อยากบอกนะว่าจะไปลงดินอีกแล้วเนี่ย นี่เป็นไงเงาวับ นี่ท้าหัวเลย อ่าดูครับนี่ <laughs> ดูดิ แทบหมดกระปุก แทบหมดกระปุกพี่น้อง โอ้โห สวยงาม ปลาลำแปะเงาวับ นี่นี่ขาเขือทาได้หมดนะ มันเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นด้วย เขาเรียกชุ่มชื้นหรือชุ่มชื่น
ชุ่มชื้น
ชุ่มชื้น
อันนั้นสดชื่น
สดชื่นเออ นี่
ดูแพงขึ้นมาเลย
เออดูแพงอ่ะ เหมือนเหมือนไอเนี่ยเหมือนเหมือนนักกล้ามอ่ะ
<laughs>
นักกล้ามที่แบบทาเงาเงาอะไรประมาณนี้นะก่อนทานะครับนี่ก่อนทานี่ดูหลังทานะครับ ดู
เงาเลย
เงา โคตรเท่อะ โอ้โหจริงมันก็เพลินนะ แต่ถามว่าเวลาเลี้ยงอ่ะระดับเป็นฟาร์มเนี่ยถามว่าจำเป็นไหม มันก็ไม่จำเป็นอ่ะอันนี้มันเหมือนเป็นการตกแต่งแล้ว
อืม
นะท้าอวดนะ บอกอะไรมาทาหนูเนี่ย เฮ้ยเท่เลย Thai Exotic ส่งเข้าประกวดครับ เฮ้ยดูดิเงา ทุกอย่างเงาได้หมดนะครับอะไรที่มันเป็นดำๆนะ เงาหมดนะครับ พวกของ พวกหายใจแล้วเฮ้อฮะ เฮ้ยไอตัวที่มันมีปุ่มปุ่มฝั่งๆนี่มันสวยนะเวลาทามันดูเป็นพีระมิดมันดูเป็นมิติอะ
อืม
พี่นนท์คิดว่าถ้าจะทาหมดนี้น่าจะหมดเป็นกิโลอ่ะ นี่หมดแล้วนะจะหมดแล้วเนี่ยกระปุกนึง ทายังไม่ถึงสองตัวเลย
เขาทำมาจากอะไรเนี่ยนี่ปะ
ชื่อมันเป็นปิโตรเลียมเจล ปิโตรเลียมมันต้องเป็นน้ำมันอะไรสักอย่าง เออใครใครมีความรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะ เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ทรงนี้ระวังเด้อ มับขึ้นมานี่ฮาเลยนะ ให้ทาย เต่าตัวนี้อายุ ห้าสิบหกสิบ ปีและตัวนี้อายุเท่าไหร่ อ่าให้ทายทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยตัวนี้อาจจะประมาณเฮ้ยต้องมี สามสิบ ปีสี่สิบ ปีนะครับบอกก่อนว่าตัวนี้ เป็นเต่าที่ เลี้ยงในไทย ลูกนำเข้านะครับเลี้ยงในไทยตั้งแต่ตัวแค่นี้ ตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆซึ่ง ตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ น้องตัวนี้น้องภูเขาเนี่ย อายุ แปด ปี แปด ปีตัวแค่นี้พี่น้อง ซึ่งเป็นตัวที่ไม่ธรรมดานะเป็นตัวที่แบบว่าเราดูแลอย่างดีนะครับเป็นตัวที่เราดูแลแลอย่างดีคือมันแปดปี มันมีเทคนิคการดูแลเดี๋ยวพี่นนท์จะบอกทีหลังนะครับอย่าเพิ่งใครอยากเลี้ยงเต่าไม่ว่าจะซูโคต้าหรือว่าจะเป็นอัลดาบ้าให้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ดูแลยังไงเดี๋ยวบอกทีหลังเดี๋ยวพี่นนท์จะไปเอาตัว อายุแปดปีเท่ากันแต่เป็นแปดปีของเมืองนอก นะครับที่ที่โตในเมืองนอกเกิดเมืองนอกโตเมืองนอกอันนี้เกิดเมืองนอกโตเมืองไทยนะครับ ว่าไซส์มันจะเท่าแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเต่าที่อายุเท่ากัน นี่ นู่น
ไปเร็วจัง
แปดปี แปดปีเมืองนอกนู่นแปดแปดปีเมืองไทยเฮ้ยมัน
เร็วมาก <laughs> ใครว่าเต่าช้า
ใครว่าเต่าช้า นะครับ เออ เหนื่อย อยู่กับเต่าจริงๆต้องปวดหลังกันนะ แปดปีเมืองนอก แปดปีเมืองไทยเอาไปแล้วโอ้โห
อ่ะ ดูดิดูดิ
วิ่งไปเต่าทะเลเลยรีบลงทะเลรีบลงทะเล นะครับ คือเต่าปกติจากประเทศชีเซลอ่ะเขาจะเลี้ยงแบบเลี้ยงหมูหลังบ้านบ้านเรานะเมืองไทยเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรประมาณนี้ที่นู่นเขาเลี้ยงเต่านะครับก็เลี้ยงเอาไว้เล่นๆนะครับเลี้ยงเอาไว้เล่นๆแล้วก็เวลาออกลูกเขาก็สามารถออกมาขายแล้วก็จำหน่ายได้แล้วก็ส่งออกมาขายพวกเราได้อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเขาก็คือแบบเหมือนแบบว่าอ้าวผักสวนครัวของเขานิดหน่อยมีอะไรก็โยนให้มันกินเหมือนบ้านเราเลี้ยงเป็ดอะ เลี้ยงเป็ดเทศนะครับเลี้ยงเป็ดอะไรเฮ้ยเศษอาหารโยนให้กินเศษผักโยนให้กินแต่บ้านเราเนี่ยเมื่อนำเข้ามาหนึ่งค่าขนส่งมันจะค่อนข้างที่จะแพงเขาก็เลยบ้านเราก็คือแบบต้องเลี้ยงดูอย่างดีเพราะตัวหนึ่งมีมูลค่าเยอะนะนอกจากจะกินผักดีๆแล้ว กินเยอะๆแล้ว ยังมีอาหารที่ดีนะครับเป็นอาหารเม็ดที่ดีเพื่อเขาวิจัยกันมาแล้วบริษัทนะครับบริษัทอาหารเนี่ยเอ้ยมันเหมาะสมสำหรับเต่าพันธุ์นู้นพันธุ์นี้เต่าเล็กเต่าใหญ่สูตรนู้นสูตรนี้มันก็ทำให้เต่าบ้านเราเนี่ยโตเร็วมากๆนะครับคิดดูแปดปีโตได้ขนาดนั้นนะพี่นนท์คิดว่า กว่าจะไอ้ไซส์แปดปีเมื่อกี้นะภูเขาอะกว่าจะมาถึงเนี้ยคิดว่า ชั่วชีวิตน่าจะยังเห็นอยู่นะครับได้เห็นได้เห็นภูเขาตัวแบบ อย่างนี้แน่ๆนะครับแล้วก็คิดดูน้องตัวใหญ่ขนาดนี้น้องอีกแล้ว น้องร้อยครั้งแล้วปู่ตัวใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวมาดูนะว่าลูกเขาเกิดมาตัวแค่ไหนเดี๋ยวพี่นนท์มีเต่าอาราบ้าที่เพิ่งเกิดอายุได้หนึ่งเดือนอายุหนึ่งเดือนนะครับ อัตราส่วนเกินร้อยเท่า อากิ่งคิดดูเอาตัวนี้ร้อยตัวมามันเท่าตัวนี้ปะล่ะ
ไม่ได้
เออ เป็นส่วนน่าจะเป็นส่วนพันนะเต่าอาราบ้าอายุหนึ่งเดือนนะครับจริงๆใครสนใจนะก็สามารถที่ไปซื้อได้ตามจตุจักรนะครับหรือว่าร้านทั่วๆไปฟาร์มทั่วๆไปก็จะมีขายเยอะแยะจริงๆก็ search มาเจอเลยนะครับเรื่องราคาไม่แน่ใจนะครับแต่ละที่แต่ละล็อตราคาไม่เท่ากันเต่าไทยเต่านอกเอาจริงเต่าไทยเต่าเอาจริงอะเต่าไทยเต่านอกเนี่ยราคา เหมือนกันคุณภาพเพราะว่ามันคือสายพันธุ์อาราบ้าเหมือนกันนะครับคราวนี้ก็มาเลือกตัวที่สวยๆแล้วนะนี่ตัวเล็กเป็นอย่างนี้ ศัตรูเพียบ หมาแมวหมาที่มันชอบทะลึ่งทะลึ่งมันชอบ คาบไปแล้วไปกัดตายนะครับหมาแมวหนูตัวดีเลย หนูเนี่ยตัวเงินตัวทองเนี่ยบางครั้งเราเลี้ยงแบบเราอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าตัวเงินตัวทองตัวอะไรตัวอะไรมันจะมาที่ไหนยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยง indoor เอาไว้ในเอาไว้ในบ้านเดี๋ยวดูจะให้เข้าไปดูในบ้านนะครับว่าวิธีการจัดเก็บในบ้านทำยังไงนะครับผมแล้วก็โรงเรือนเป็นอย่างนี้ มีอ่างน้ำ มีทรายมีที่อาบแดดนะครับมีร่มเนี่ยบุฟอยล์ยังดีกันร้อนมีพัดลมแล้วก็มีไฟไฟนี่มีไว้ทำไมช่วงหน้าหนาว หน้าหนาวเวลาหนาวมันหนาวมากนะเต่าพวกนี้มันมันชอบอุ่นๆนะครับเต่าเต่าเป็นสัตว์เลือดเย็นก็เลยเปิดนะครับ ให้ความอบอุ่นเต่าก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ถือว่าเป็นการสร้างโรงเรือนที่สวยงามมากๆใหญ่ขนาดนี้แล้วศัตรูตามธรรมชาติคือ คน นะครับ คนในเมืองนอกบอกก่อนนะบางครั้งอาจจะมีการแอบสมัยก่อนนะเขาลักลอบเอาไปกินกันนะ เอาไปกินกันนะครับ แล้วก็ถ้าโตขนาดนี้แล้วศัตรูตามธรรมชาติแทบจะไม่มีเลย ไม่มีใครทำอะไรของเขาได้นะ ยกเว้นแบบสิงโตที่แบบนั่นแต่สิงโตประเทศบ้านเขาก็ไม่มีบนเกาะจะมากัดคอกัดอะไรไม่มี แล้วก็งูก็ไม่รู้จะกัดเข้าหรือเปล่านะครับช้างก็ไม่มีเราจะไปเหยียบอะไรประมาณนี้ก็จะมีแค่คนนี่แหละครับ ตะขาบแมงป่องกัดได้ไหมกัดได้แต่ไม่รู้เข้าหรือเปล่าโคตรแข็งเลย นะครับกระสอบเล็กเป็นอย่างนี้ไม่เรียกกระสอบไม่ได้ต้องเรียกว่าถุงเล็กนะถุงเล็กเป็นแบบนี้นะครับถุงเล็กเป็นแบบนี้กระสอบเป็นแบบโน้นก็เลือกหรือซื้อหาเอา ที่เปราะบางที่สุดนะทั้งตัวเนี่ยเนี่ย
โห
คอ เนี่ยพอจับถึงหลอดลมเลยนะถึงหลอดอาหารหลอดลมเลยปาดตึกทีเดียวเรียบร้อยเลยนะครับ คอ น่ากลัวเขาเต่าถึงพอเวลามีปัญหาหรือว่ากลัวอะไรคือหดหัวไง
อืม
เป็นจุดที่อ่อนแอที่สุดนะครับคอหน้า นะครับขานี่ก็ยัง นิ่มๆนะแต่ก็ยังมีแข็งๆหนาเหมือนกันเหมือนดอกยางรถยนต์อ่ะเนี่ยเป็นดอกยางรถยนต์ที่แบบเนี่ยหนาๆเลยเนี่ย เออหนาหนาดีนะครับเออวิธีทำให้เต่าเคิร์มนะครับ เคาะเคาะเคาะเกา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  เนี่ยพอเกาปั๊บยืนเลยนะน้องจะยืนเลยเนี่ยแปดปีได้ขนาดนี้จริงเอ้ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปอนุบาลเต่าอัลดาบ้าอายุหนึ่งเดือนข้างในมีหลายๆตัวเขาอนุบาลกันยังไงตอนเด็กๆถึงรอดให้กินอะไรอาบน้ำยังไงอยู่ใน indoor นะครับผมไปเราไปดูกันกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ Thai Exotic ทุกแพลตฟอร์มแล้วมาเจอกัน บ๊ายบายวันนี้